สบายดีพี่น้อง บ่ได้พ้อกันหลายมื้อแล้วพี่น้องบ่สบายเนาะ สามสี่มื้อแล้ว มากินส้มกันเด้อพี่น้อง หากไข้แน่ นั่ง
สบายดีพี่น้อง มากินสมเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องเอ้ย
สมเป็นยังคือกินอยู่แน่เนี่ย กินอยู่คนเดียวพี่น้อง ยิกกินแกนหนองม่วง
อืม
มันยังแซ่บกินเถื่อละน้อย เมเอ้า เจ้าไปไปใส่ จำยังไงก็ ปิดมักพริกเดี๋ยวซาลากินสมแล้วซาลากินสิปิดซอยลาบ ตอนนี้กินสมก่อนพี่น้องเลยฮะก็ตื่นแต่นอนกี่ข้านอนเว้นมื้อนี้ มาผีเด้อมี
เอ้ย
บกัดพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ยันเก็ดแขว
มันม่วงแกงเจ็บแขว
อืม
One, two, three.
ต้องยิกกิน เดี๋ยวละหน่อย
เต้นยังได้ก็ได้
ไปเบิ่งมักพริกแม่ใหญ่ผู้พี่น้องเอ้ยเป็นกระสอบ สาวลาวซื้อ
อืมใช่ครับ
พี่น้องเอ้ยเก็บมักพริกก่อน อ้าวมีมาแป้งให้เห็นหน้าเห็นตาข่อยแน่
อืม หน้าขวมอยู่วะ
เล่นแต่มาผิก
เห็นแต่หมากพริก
อืม
เออพ่อโอ้ยก็เห็นแต่คนค่ะอีหลีจนบ่เห็นหมากพริก
<laughs> เห็นคนช่างมี
พี่น้องเอ้ยหมากพริก เฮาปิดขวัญแล้วแล้วเฮาก็สิไปอบเนาะพี่น้องอบใส่หยังอบใส่ถังนะแม่มันสิบ่เปื่อยซั่นติ
โอ้ยกระปังสิลายมือ ก็เป็นก็เป็นหัวอยู่แล้ว มันก็กระสอบเรื่องนะ
เฮาอบแล้วเฮาก็สิมานึ่งเนาะพี่น้อง เปื่อย
มันแรงมันนะ มันแรงขาดเลย
อืม เฮาสิเก็บหมากพริกอันเนี้ยเมี่ยนตากแห้งเนาะพี่น้อง นี่คือเฮาซื้อมาจากสวนแม่แล่เนาะ เพราะว่าแม่แล่เพิ่นบ่ได้ปลูกคนเดียวเนาะ เพิ่นปลูกกับป้ากับลุงเพิ่นเนาะพี่น้อง เฮาก็เลยซื้อจากสวนแม่แล่หมากพริกก็สิประมาณนี้แหละ ในกระตานะแม่จ้ะ
อืมพวกมาสอบ
เฮาเก็บเก็บเก็บอืมเฮาปิดปิดปิดนะเผื่อหยังพี่น้อง เผื่อยามเฮาสิตำ เฮาจังบ่ได้ปิดอีกเนาะพี่น้อง กินหมากพริกบ่ปิดขวัญมันคะลำคำแขะเนาะพี่น้อง พ่อแม่พาเว้า ว่าแม่ใหญ่คะลำแนวใด
โอ้มันเป็นปีในซอกในสาย
มันเป็นผีในท้องในไส้พี่น้องเอ้ย
คนมาผิดง่าย
แม่นบ่
อืม
มันขวัญมันแบบเป็นผิดเป็นไข้กว่าหน่วยวะ
อืม
เป็นหน่วยหน่วยมันคือแดงอ่อยๆอย่างซั่นดอก มันลงไปแล้ว มันยังบ่เป็นผิดซำขวัญมันพี่น้อง ตามฮีตคองเพิ่นเคยถือมาเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่ว่าหยัง เฮาก็เฮ็ดตามฮีตตามคองเพิ่นคือเก่าคือเดิม เฮาก็ปิดขวัญมันออกเนาะพี่น้องเพื่อเฮาสิไปอบเมี่ยน อบเมี่ยนจักมื้อแม่ใหญ่
นี่ว่าไม่อิ่มกันหน่อยเนาะ
มี บ่เห็นแม่ใหญ่อย่าคือข่อยเว้าคนเดียว
อันน่ะ
<laughs> เนาะพี่น้องเห็นแต่มือแม่ใหญ่ก็โอ้ย
ก็เห็นอยู่ข้างนั้นน่ะ พูดมาจักหน่อยเออพ่อ
เออ เพราะว่าเฮาติดกัน
แต่น้องวิแต่น้องฟูกินสู
เอาน้องซื้อกินสมเจ้าจะกินหลายเด้อลูกยันเป็นมือขี้หากเด้อ
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวเฮาก็สิปิดหมักพริกแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องจนว่าได้กระสอบหนึ่งพู้นแหละพี่น้องเพราะว่าเฮาซื้อกระสอบหนึ่งเนาะต้องมาตากแห้ง มื้อมื้ออื่นมื้ออื่นนี่บ่ได้อันนั้นบ่แม่
อืม
จักมื้อก็อบจะว่า สองสามมื้อพู้นบ่
สองมื้ออบร้านกับเปื่อยเฮ้ย
สองมื้อบ่
อบร้านกับเปื่อย
เฮาย้านมันเฮาย้านมันเปื่อยก่อนนะและของเจ้าน้อง สิเอาใส่กระถาง
ไปกินข้าวด้วย
มันเปื่อยกัน
ยังอ่ะ
ก็สิ
ยัง
ถอกก็สิใส่ไปถอกเรื่อง
ต้นหงเขาเนี่ยเอาหนึ่ง
อ้าวก็ไปกินกว่า
ก้อนหนึ่ง ชอบกินชมก่อนเขา
จะอย่าเอาเด้อแม่มาพริกดิบ
มันพอปิดใส่ไปค่อยหน่อย
เจ้าปิดเห็นยัง
ปิดขวานถิ่มทิ้งแล้ว
บ่เร็วเจ้าไปใส่มันก็บ่เขียวเลยเว้ยมันก็บ่แดงแล้ว เขียวมันก็ยังสิปิดเขียวมันก็เมียนตำเลยเฮ้ย
เกี่ยวกับอเมียนตั้ม
อืม เจ้าไปตากมันก็บ่เป็นตากินแล้วมันก็สิเขียวไปสิอยากมันก็สิเป็นเหี่ยว
ห่วยห่วยห่วยอย่าโอ้ยจะไปเห็นนั่นน่ะนั่นน่ะ วิทย์น้ำหมอกว่างเถอะตัง
ๆมันสิเป็นเหี่ยวๆ ตั้งเตียงตัวนั้นเฮาเอาไปหยังหั่น ตัวนั้น เฮาบ่ได้ค่อยไปนั่งเอาเขามาผิดเป็นหยัง
อืม มาอันนี้ แล้วก็ห้ามออกไปทางกกขามไปสิเหตุกิน
โอเคโอเคกินน้ำตำรวจ
อืม
ประมาณคือหมาหนึ่ง
โอ้
อืม
อืมเอาไปทำกิน
พอไว้ก็อยากกินพี่น้องเอ้ย
เออพี่น้องกินข้าวเด้อ
อยากบ่เห็นดอกเห็นอยู่บ่เห็นแต่มึง
อืม อืมเฮ็ดแต่มือ
เอาไว้ออกจะกินสมแล้วก็ไปกินข้าวพี่น้อง เงินเรา มาปีนมาพริกซอยไม่ใหญ่ พี่บอกมันอิ่มซ้ำนี่บอก อิ่มซ้ำพี่บอกยังไง
อืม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  อืม
มันสุกอิ่มอิ่มอ่ะ เออมาไข่เฮาสีเหลืองๆน่ะ ปิดได้แล้วบ่
ไม่ใช่
อยู่นี่นั่นน่ะ
ห่วยค่ะ
มาไข่หั่นสีเหลืองๆเฮาเห็นเนี่ย
เอามาแก่ก็คิดไรอืม
เพราะว่าตอนนี้เฮาก็ ช่วงนี้เฮาก็บ่ได้ไปทางใดเนาะพี่น้องหลังจากกลับมาแต่ปากเซค่ะยังยังพอฟื้น
ลูกครับ
ยังพอฟื้นกันยังเมื่อย นอนเว้นมื้อนี้พี่น้องขี้คร้านนอนเว้นซะแล้วนะ อากะตื่น
ว่า
ไปเลี้ยวเห็นได้ไหมไงผู้มาลง ผู้มาลงกับผู้เฒ่าบาเจียง คนละภาคของ
แค่นี้แค่นี้นะ
ผู้มาลงกับเป็นเป็นคือนมเป็นคือท้องน้อยเป็นคืออันนั้น
อ่าบ่ได้ไปค่ะ เอาหมกให้กระตานะ
มีใหญ่เคยไปเห็นแล้ว
บ่เอ้ยอุไปเนี่ย
มีใหญ่เคยไปเห็นผู้เขาคุ้ยบ่
อืม
ผู้เขายัง
ไปเฮ็ด
ป้า อีตอกผู้ผู้อีตอกบินผู้ ป้าดิง ไปถ่วงอีหยังเด้ มีแต่ขวัญเลยพี่น้องเอ้ย บินอึกกระทึกจะเป็นตื่นยัง
อันมันไผขายขู่พันกับสิจับ
อืม
อันนี้ก็เต็มอันนี้แล้วพี่น้อง เต็มถัง
กำลังเก็บโยนใส่ตัวนี้พี่น้อง
นี่ครับเสียงบ่ไหวก็เสียงมันฟ้าๆได้พี่น้อง <laughs> บ่สบายหลายมื้อแล้ว นอนบักไข่เนาะ
เมียเราลงปากซี่และเราต้อมใจพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ขนาด
ครับมาเฮานี่สำหรับคลิปนี้ก็ ได้ลาพี่น้องไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้อง